คนก็วันนี้นะคะก็มาอยู่กันใน เกม Zepeto นั่นเองนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาหา กระเป๋านักเรียนฟรีนั่นเองนะคะใน Zepeto ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาดูราคากระเป๋า คือเราจะบอกว่าเราเนี่ยคือเราได้รับ กระเป๋ามาแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาสอนทุกคนนะคะว่าหากระเป๋านักเรียนญี่ปุ่นยังไงนั่นเองค่ะ แต่เราก่อนอื่นที่เราจะ ไป ทำนะคะ เพื่อแบบที่จะได้กระเป๋าฟรีเนี่ย เราจะพามาดูก่อนว่าราคากระเป๋าจริงๆนะคะ ราคาเท่าไหร่ค่ะ ราคาของน้องนะคะอยู่ที่ 50 เพชรนั่นเองนะคะทุกคนนี่เลย วิธี แล้วเรานะคะไปดูวิธีการหากันเลยค่ะ วิธีแรกนะคะก็มากันที่ ที่เป็นตัวค้นหานะคะทุกคน และเราก็มาพิมพ์ตรงนี้นะคะเป็น Zepeto Japan นะคะ นี่เลย นี่นะคะ นี่นะคะทุกคนนี่เลย แล้วก็กดอันแรกนะคะ นี่นะคะ มาเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาที่เป็นอันนี้นะคะ นี่ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ที่เราพอมาเราถึงหน้านี้นะคะ เราก็มากดอันนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่เลย นี่นะคะ ทุกคนนี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เลื่อนนะคะ เลื่อนลงมา นี่นะคะ ทุกคนนี่จะมีที่เป็นรูปน้องกระเป๋าอันนี้นะคะ ทุกคนส่วนที่จะมีลูกศร3จุดนะคะ ก็จะเป็นโค้ดนะคะ ที่มาใส่ โค้ดที่เราเนี่ยต้องใส่ในเพื่อที่จะเอากระเป๋านะคะ เราก็ปรากฏคำว่า get นะคะที่ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาใส่โค้ดนะคะ โค้ดก็คือ อันนี้นะคะ ทุกคนที่เราบอกไปก่อนหน้านี้นะคะ นี่ แล้วเราก็กด submit ตรงนี้นะคะ นี่เลย แล้วมันก็จะขึ้นว่าหน้าเว็บนะคะ นี่ แล้วก็จะบอกว่า complete แล้ว ก็คือเราก็ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ออกจากหน้านี้นะคะ นี่ กดออกเลย พอกดออกนะคะ ทุกคน เราก็มาที่น้องกระดิ่งตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาที่คลังของขวัญนั่นเองค่ะทุกคน นี่นะคะ นี่เลย เขาก็ส่งมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ นี่เลย ก็ นี่นะคะ ทุกคนเราก็เอามาแต่งตัวนะคะ ให้เข้ากับ กระเป๋านั่นเองนะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นลุคนักเรียนญี่ปุ่นอย่างนี้นะคะ นี่เลย ก็ถ้าทุกคนนะคะชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ทุกคนแล้วก็กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กันด้วยนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของช่องของเราค่ะ ก็ถ้าใครอยากให้เราทำคลิปอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะทุกคนสวัสดีค่ะ